ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
มิสซิส 45 หนังปี 1981 เรื่องราวความแค้นทั้งหมดเริ่มต้นที่บริษัทดีไซเนอร์แห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับทาน่าหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง เธอช่างเป็นคนที่สวยเป็นอย่างมาก ขนาดแค่เดินไปบนถนนกับเพื่อนๆ ทาน่าเธอก็โดนพวกกุยมากมายพูดหยอกล้อเธอไปตลอดทาง แต่สิ่งที่พวกกุยเหล่านี้ไม่รู้เลยก็คือ ทาน่าเธอนั้นเป็นใบ้ไม่สามารถพูดมาได้ แต่ว่ายังดีที่ทาน่าสามารถฟังเสียงได้ยินอยู่ทำให้เธอสามารถใช้ชีวิตประจำวันไม่แตกต่างอะไรกับคนปกติทั่วไป หลังจากแยกย้ายกับเพื่อนสาว ทาน่าก็ได้แวะไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหาซื้อของกินไปทำอาหารในค่ำคืนนี้ วินาทีเดียวกันที่ห้องพักของทาน่าก็ได้มีคนร้ายคนหนึ่งทุบกระจกพังเข้ามาในห้อง มันคงหวังขโมยทรัพย์สินหรือว่าของมีค่าไปแน่ๆกลับมาที่ด้านทาน่าหลังจากซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จเธอนั้นก็ได้เดินอย่างใจลอยเพื่อตรงกลับไปที่บ้าน แต่แล้วในระหว่างทางเดินผ่านซอยแคบๆซอยหนึ่งทาน่ากลับถูกชายสวมหน้ากากลากเข้าไปเซ็ตยอ คนร้ายใช้ปืนจี้บอกให้ทาน่าอยู่เงียบๆแต่ถึงไม่บอกทาน่าเธอก็ไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้อยู่แล้ว เพราะว่าเธอนั้นเป็นใบ้แล้วเมื่อทาน่าไม่ตอบโต้อะไร ไอ้ชั่วคนนี้มันก็จัดภารกิจด้วนหัวเข่าให้ทาน่าไปเลยหนึ่งยก เมื่อสาแก่ใจของมันแล้ว คนร้ายก็ได้วิ่งหนีไปทันที ส่วนทาน่าที่เพิ่งโดนทำร้ายมา เธอก็รู้สึกช็อกจนแทบลุกขึ้นยืนไม่ไหว ไม่นานนักหลังจากตั้งตัวลุกขึ้นมาได้ ทาน่าในสภาพเละไปทั้งตัวก็ยังอุตส่าห์หอบข้าวหอบของเพื่อกลับมาที่ห้อง เธอเดินอย่างไร้เรี่ยวแรงตั้งใจว่าจะพักผ่อนให้หายเหนื่อย เธอไม่เข้าใจสักนิดว่าเพราะอะไรกันชีวิตที่ไร้เสียงแบบเธอ มันยังต้องมาโดนคนทำร้ายแบบนี้ด้วย ระหว่างนั่งพักอยู่นั้นจู่ๆทาน่าเธอก็เห็นเท้าของใครไม่รู้ยืนอยู่ตรงหน้า พอเธอเงยหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่าก็มีชายแปลกหน้าอีกคนยืนอยู่หน้าเธอ สิ่งแรกที่เจอเลยก็คือปืนอีกกระบอก ไอ้เจ้าหัวขโมยรายนี้มันใช้ปืนจี้บอกฮาน่าให้เธอหุบปากซะ ไม่งั้นฉันจะยิงแกตายแน่ จากนั้นมันก็ถามทาน่าว่าเงินของแกอยู่ที่ไหน ส่งเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ พูดมาซะ ถ้าแกยังไม่อยากตาย แต่ว่าทาน่าเธอก็พูดไม่ได้ เธอทำได้เพียงแค่อ้าปากส่ายหัว พยายามสื่อสารไปว่าฉันเป็นใบ้ คนร้ายพอเห็นว่ายายนี่เป็นใบ้ มันเลยหยิบกระเป๋าของเธอมาเปิดดูซะเองทำให้คนร้ายรู้แล้วว่ายายนี่ไม่มีเงินสักบาท แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว แม่นี่มันก็ช่างสวยบาดใจซะเหลือเกิน ผิวพรรณของเธอขาวยังกับหยวกกล้วย คนร้ายพอเห็นมันก็อดใจไม่ไหว จัดเซตหย่อทาหน้าไปเลยอีกรอบ อะไรมันจะสวยได้ขนาดนี้ เธอโดนจัด2เซตติดแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ระหว่างโดนเซตอยู่นั้น ทาน่าเธอก็คว้ามือไปหยิบลูกแก้วข้างๆเอาไว้ในกำมือ คนร้ายที่มันไม่ทันสังเกต ไอ้หมอนี่มันก็เผลอทำปืนหลุดออกจากมือตัวเอง ทาน่าเลยใช้จังหวะนี้ฟาดลูกแก้วใส่กะโหลกของมัน พอคนร้ายเสียหลักล้มลงกับพื้น ทาน่าเธอก็คว้าเตารีดสับลงกลางหัวของมันจนยุบวินาทีเดียวกันที่ห้องพักข้ ข้างๆเหมือนว่าน้องหมาของคุณป้าคนนี้มันก็จะได้ยินเสียงดังโครมครามมาจากห้องของทาน่ากลับมาที่ด้านทาน่าหลังจากจัดการหัวขโมยรายนี้ได้เธอก็ไม่รู้เลยว่าควรจะทำยังไงต่อไปดีหันไปหันมาก็เจออ่างอาบน้ำทาน่าจึงลากมันเข้าไปซ่อนในห้องน้ำไว้ก่อนระหว่างซ่อนศพของคนร้ายจู่ๆก็มีเสียงน้องหมาห้องข้างๆดังอยู่หน้าประตูทาน่ารู้ทันทีเลยว่าคุณป้าห้องข้างๆต้องได้ยินแน่ๆเธอจึงรีบวิ่งไปเก็บข้าวเก็บของที่วางอยู่บนพื้นพยายามซ่อนเตารีดกับอาวุธปืนจากนั้นเธอก็หยิบผ้าห่มขึ้นมาห่อตัวเพราะเสื้อผ้าของเธอกำลังขาดอยู่แต่พอเปิดประตูออกไปคุณป้าห้องข้างๆเธอก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วมีเพียงแค่หมาของเธอเท่านั้นที่กำลังเห่าอยู่เช้าวันต่อมาณที่ทำงานของทาน่าหัวหน้าของเธอก็โวยวายว่าเสื้อที่ออกแบบมานี่มันช่างห่วยแตกมากๆระหว่างที่ทุกคนกำลังโดนด่าทาน่าเธอก็หันไปเห็นเพื่อนชายคนหนึ่งที่เขากำลังใช้ถุงดำห่อถังขยะเอาไว้นั่นจึงทำให้ทาน่าคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เพื่อนๆพอเห็นทาน่ากำลังยืนเหม่อแต่ละคนเลยพาเข้ามารุมถามทาน่าว่าเธอโอเคดีหรือเปล่าถ้าไม่โอเคเธอนั่งลงก่อนก็ได้แต่ว่าทาน่าที่ยังคงบอบช้ำกับเรื่องที่เพิ่งเจอมาเธอก็เกิดเวียนหัวเพราะทุกคนเข้ามารุมมากเกินไปเป็นเหตุให้วันนี้ทาน่าได้กลับบ้านไวกว่าปกติฉากต่อมาเมื่อทาน่ากลับมาที่ห้องเธอนั้นก็ใช้หนังสือพิมพ์ปูรองพื้นห้องน้ำเอาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าเลือดของคนร้ายจะไม่ไหลลงไปเลอะพื้นห้องน้ำของเธอหลังจากปูกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วเสร็จทาน่าก็ใช้เลื่อยเล็กๆทำการตัดแขนของคนร้ายออกมาหลายชั่วโมงผ่านไปทาน่าได้ชำแหละร่างกายของมันยัดใส่ถุงดำจากนั้นเธอก็ยัดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อป้องกันไม่ให้ศพมันเน่าเมื่อเคลียร์ร่างของคนร้ายได้ทาน่าเธอก็รีบทำความสะอาดเพื่อให้ห้องน้ำกลับมาเอี่ยมสะอาดเหมือนเดิมระหว่างทำการกำจัดซากศพอยู่นั้นไอหมาของคุณป้าห้องข้างๆก็เหมือนว่ามันได้กลิ่นคาวเลือดทำให้มีเสียงของน้องหมามันเห่าอยู่ตลอดทั้งวันหลังจากทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จทาน่าก็รู้สึกเหนื่อยแบบสุดๆเธอเลยตั้งใจว่าจะอาบน้ำสักหน่อยทว่ายังไม่ทันได้อาบน้ำทาน่าเธอก็เห็นภาพร้อนของเจ้าคนร้ายที่มันเซ็ตหย่อเธอเป็นคนแรกทาน่ายังคงจำหน้าของมันได้อย่างไม่ลืมเลือนถึงแม้ว่ามันจะมีหน้ากากปิดบังเอาไว้นั่งต่อไปสักแป๊บทาน่าก็ยินเสียงดังปุ่งๆมาจากอ่างอาบน้ำพอเธอเปิดผ้าม่านออกไปดูปรากฏว่าก็มีเศษเนื้อของคนร้ายที่โดนแรงดันจากท่อน้ำดันกลับขึ้นมาทำให้ทาน่าต้องเสียเวลาทำความสะอาดอ่างอาบน้ำอีกรอบโดยครั้งนี้ทาน่าต้องนำเศษเนื้อใส่ลงไปในถุงดำเพื่อหอบไปทิ้งยังถังขยะที่อยู่ด้านล่างแต่แล้วในจังหวะที่ทาน่าเปิดประตูออกไป น้องหมาของป้าห้องข้างๆมันดันพุ่งกระโจนใส่เธอจนข้าวของในถุงดำเกือบหกออกมาหลังจากวิ่งหนีน้องหมามาได้ทาน่าเธอก็นำถุงดำไปทิ้งในถังขยะที่มันอยู่ไกลออกจากบ้านของตัวเองจากนั้นเธอก็มาทำงานตามปกติแล้วในระหว่างที่เธอกำลังยืนรีดผ้าอยู่นั่นเองทาน่าเธอก็เผลอคิดถึงตอนที่เธอใช้เตารีดฆ่าหัวขโมยแล้วด้วยอาการใจลอยแบบนี้ก็ทำให้ทาน่าทำเสื้อผ้าของบริษัทใหม่แต่ทางเจ้านายของทาน่าก็ไม่ได้ว่าอะไรแถมเขายังถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉากต่อมาหลังจากทาน่าเลิกงานเธอนั้นก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่มายังที่ไหนสักแห่งและที่แห่งนี้เองเธอโดนชายนักเลงคนหนึ่งวิ่งตามเพราะความสวยงามของเธอพอวิ่งตามมาถึงในซอยทาน่าเธอก็แอบทิ้งกระเป๋าของตัวเองลงข้างๆกองขยะไอ้กุยนักเลงรายนี้ด้วยความเป็นพลเมืองดีมันก็พยายามวิ่งเอากระเป๋ามาคืนให้กับทาน่าทาน่าพอเห็นว่ามีคนเจอกระเป๋าของตนเธอก็พยายามวิ่งหนีสุดชีวิตไอ้กุ้ยคนนี้มันก็ยังคงวิ่งตามต่อมาไม่เลิกกระทั่งทาน่าวิ่งมาถึงทางตันเธอก็หาทางหนีไปต่อไม่ได้แล้วในจังหวะที่หันหลังกลับมาเจอชายคนนั้นทาน่าเธอก็เผลอชักปืนของหัวขโมยก่อนหน้าออกมาลั่นไกยิงเข้ากลางกระบาลของไอ้กุ้ยคนนี้จนตายฉากต่อมาตัดไปยังบ้านของทาน่าระหว่างที่เธอกำลังอ้วกแตกอ้วกแตนในห้องน้ำจู่ๆป้าห้องข้างๆก็มาเคาะหน้าประตูเธอถามทาน่าว่าเห็นหมาของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้มันหายไปไหนทาน่าพยายามบอกว่าไม่เห็นแต่ยายป้าคนนี้มันก็เดินลุยเข้ามาในห้องทำให้เธอเจอหมาของตัวเองที่มันกำลังดมกลิ่นใกล้ๆตู้เย็นของทาน่าแล้วก่อนออกไปจากห้องคุณป้าเธอก็หันมาบอกทาน่าว่าฉันว่าเธอควรไปหาหมอสักหน่อยนะพักนี้เหมือนเธอมีอาการแปลกๆพอถึงช่วงกลางคืนทาน่าก็ยังคงฝันถึงชายที่ใส่หน้ากากเธอฝันถึงหัวขโมยที่ตัวเองฆ่ารวมไปถึงคนที่เพิ่งลั่นไกยิงหัวเมื่อตอนเย็นเช้าวันต่อมาเราจะมาอยู่กับชายจรจัดคนหนึ่งระหว่างที่เขากำลังคุ้ยขยะเพื่อหาของกินชายจรจัดคนนี้ก็ได้เจอมือของมนุษย์ที่ทาน่านำมาทิ้งเอาไว้เมื่อวานฉากต่อมาตัดมายังเพื่อนของทาน่าที่บริษัทออกแบบเธอก็กำลังอ่านข่าวหน้าหนึ่งที่มีคนพบศพของชายโดนยิงด้วยกระสุน.45 กลางหน้าผากขณะเดียวกันด้านทาน่าวันนี้เธอโดนหัวหน้าเรียกมาเตือนเรื่องที่ช่วงนี้ทาน่าดูไม่ปกติเธอดูไม่โอเคเธอดูไม่ค่อยตั้งใจทำงานทำให้งานของบริษัทเราเสียหายแต่แทนที่หัวหน้าคนนี้มันจะขึ้นเสียงด่าทาน่าแต่เขากลับเข้ามาโอบกอดไหล่ทาน่าเอาไว้พร้อมกับพูดหวานล้อมไปว่าให้ทาน่าตั้งใจทำงานแต่เจตนาจริงๆของมันนั้นไอหมอนี่มันก็คงอยากได้ทาน่าซะมากกว่าทาน่าพอรู้ทันเธอเลยรีบลุกออกไปจากโต๊ะแล้วเขียนหนังสือบอกกลับไปว่าเธอจะลองพยายามปรับปรุงตัวเองพอออกมาจากห้องหัวหน้าทาน่าเธอก็แวะมาทานมื้อเที่ยงกับเพื่อนๆแต่แทนที่ทาน่าจะตั้งใจกินข้าวเธอกลับเอาแต่นั่งดูคู่รักมุมห้องดูดปากกันเพื่อนๆพอหันไปเห็นก็ต่างพากันบอกว่านี่มันน่าเกลียดมากอย่างกับพวกลิงดูดปากกันยังไงอย่างนั้นแหละส่วนด้านไอ้หนุ่มนักดูดปากมันดันหันมาเห็นหน้าทาน่าพอดี ว่าเธอนั้นกำลังแอบดูเขาอยู่ไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เลยเดินเข้ามาชวนสาวๆไปดื่มด้วยกันเพื่อนของทาน่าพอโดนผู้ชายเข้ามาจีบเธอจึงหันไปด่ามันสารพัดคำด่าจนทำให้ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องหน้างอกลับไปที่โต๊ะของตัวเองกินต่อกันไปสักพักพวกเพื่อนๆของทาน่าก็พากันลุกกลับไปก่อนเหลือเพียงทาน่าคนเดียวที่กินช้ากว่าใครๆไอ้หนุ่มคนก่อนหน้าพอเห็นทาน่าอยู่คนเดียวมันก็จ้องเธอไม่ละสายตาดูท่ามันคงตั้งใจจะฟันทาน่าเลยดมังแล้วทันทีที่ทาน่าออกมาจากร้านไอ้หนุ่มคนนี้มันก็เข้ามาจีบทาน่าไม่ยอมหยุดทาน่าพยายามเดินหนีแต่มันยังคงเดินตามเธอต่อมาเรื่อยๆเขาพูดกล่าวชมทาน่าที่เธอนั้นเป็นคนที่สวยงามมากๆผมเป็นแมวมองใบหน้าสวยๆของคุณแบบนี้สามารถไปถ่ายแบบที่สตูดิโอของผมได้เลยลองไปดูก่อนก็ได้ถ้าหากคุณเข้าตากรรมการอาจได้รับโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยพูดจบชายคนนี้มันก็ร่วงเกินจับมือของทาน่าจากนั้นมันก็พาทาน่าเดินมายังอาคารหลังหนึ่งโดยมันก็อ้างว่าที่นี่คือสตูดิโอของตัวเองส่วนทางทาน่าก็ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธเธอเดินตามชายคนนี้เพื่อขึ้นลิฟต์ไปด้านบนแต่แล้วในทันทีที่มาถึงห้องถ่ายภาพทาน่าเธอก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ชายคนนี้จนหมดแม็กดูทรงแล้วทาน่าคงตั้งใจที่เธอต้องการจะฆ่าพวกผู้ชายหน้าหม้อเหล่านี้ให้หมดไปจากโลกหลังจากฆ่าผู้ชายไปแล้วมากถึง3คนทาน่าก็ได้แต่งหน้าแต่งตาเปลี่ยนลุคของตัวเองสมัยครั้งนี้เธอทาลิปสติกสีแดงเธอคงตั้งใจจะออกไปหาเหยื่อรายต่อไปแน่ๆแล้วก่อนออกไปจากห้องทาน่าก็ไม่ลืมเอาถุงดำติดตัวไปด้วยเพราะเธอต้องคอยเอาชิ้นส่วนของศพไปทิ้งให้หมดฉากต่อมาตัดมายังสถานีรถไฟทาน่านำกระเป๋าของตัวเองมาทิ้งไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์แต่แทนที่เธอจะเอากุญแจกลับไปด้วยทาน่าดันทิ้งกุญแจลงไปในที่เขี่ยบุหรี่แสดงว่าในถุงใบนั้นมันต้องมีชิ้นส่วนของหัวขโมยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยฉากต่อมาตัดมายังชายหญิงคู่หนึ่งทั้งสองคนก็กำลังเถียงกันเรื่องเงินค่าตัวเพราะชายคนนี้หมดเงินไปเยอะมากๆแต่เขาได้อยู่กับเธอแค่5นาทีเท่านั้นผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเธองานของฉันมันจบไปแล้วด้วยความโมโหชายคนนี้ก็ได้ทุบตีหญิงสาวเรื่องเงินค่าตัวทาน่าที่บังเอิญเดินมาเห็นพอดีเธอเลยยิงปืนใส่ชายคนนั้นตายต่อหน้าหญิงสาวโชคดีที่ทาน่ายิงปืนออกไปจากซอยแคบๆทำให้หญิงสาวคนนั้นเธอมองไม่เห็นทาน่าหลังจากจัดการผู้ชายไปแล้ว4คนทาน่าก็เดินเข้าไปในย่านคนจรจัดที่มีพวกกุยและคนไร้บ้านอยู่เพียบทาน่าเดินเข้ามาพร้อมกับผิวพรรณอันสง่างามใบหน้าของเธอคมกริบสีลิปสติกสีแดงส่องแสงประกายพวกคนจรจัดทั้งหลายต่างเข้ามาลุมล้อมบางคนตั้งใจว่าจะมาปล้นบางคนตั้งใจว่าจะมาทำเซ็ตยอแต่ว่าทาน่าที่มีปืนอยู่เธอก็ชักปืนออกมายิงสาดลูกกระสุนใส่พวกมันแจกยาเม็ดสีทองฆ่าพวกชั่วไปอีก5คนเท่ากับว่าตอนนี้ทาน่าฆ่าคนไปแล้วมากถึง 9 คน ไม่นานหลังจากนั้นเมื่อเธอเดินผ่าสายฝนเพื่อตรงกลับไปที่บ้านทาน่าก็ได้เจอผู้ชายใจดี2คนจอดรถเรียกให้เธอขึ้นรถมาด้วยกันพอทาน่าขึ้นมาบนรถชายสวมผ้าขาวคนนี้ก็ถามทาน่าว่าเธอกำลังจะไปที่ไหนกันพร้อมกับยื่นบุหรี่ให้ทาน่าจำเป็นต้องรับบุหรี่นั้นมาสูบเพื่อวางมาดเป็นผู้หญิงสาย bad girl แล้วตอนโดนถามว่าจะไปที่ไหนทาน่าเธอก็ส่ายหัวเป็นการสื่อว่าเธอไม่มีที่จะไปชายคนนี้มันก็เลยหยิบเงินออกมาเป็นปึกแต่ยื่นให้ทาน่าแค่แบงค์เดียวเพื่อขอให้ทาน่ามาอยู่กับเขาในคืนนี้ทาน่ารับเงินนั้นมาด้วยความยินดีแต่แล้วในจังหวะที่รถยนต์กำลังติดไฟแดงทาน่าเธอก็แอบหยิบปืนออกมาลั่นไกยิงเข้ากลางกระบาลของทั้งสองคนตายคารถทำให้ score kill ตอนนี้มันปาเข้าไป11ศพเป็นที่เรียบร้อยเช้าวันต่อมาทาน่าเธอก็ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ในเมื่อข้างบ้านมีหมาอยู่เธอจึงเอาเนื้อของหัวขโมยมาบดเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นทาน่าได้เอาเนื้อจานนี้ไปมอบให้แก่ป้าข้างบ้านน้องหมาพอเห็นเนื้อสดๆมันก็อ้าปากกินเนื้ออย่างมีความสุขเป็นการช่วยกำจัดศพให้ทาน่าได้เป็นอย่างดีไม่นานนักพอถึงเวลาที่ทาน่าต้องไปทำงานคุณป้าคนนี้ก็ได้แอบดูผ่านทางหน้าต่างแล้วพูดกับน้องหมาว่าพักนี้หญิงสาวคนนี้ช่างดูแปลกขึ้นไปทุกวันส่วนด้านทาน่าที่เดินลงมาจากบ้านเธอได้แอบเอาถุงขยะไปใส่ไว้ท้ายรถของผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้มันก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าท้ายรถของตัวเองมีชิ้นส่วนของศพคนตายอยู่ด้วยฉากต่อมาเมื่อทาน่ามาถึงที่ทำงานเธอถูกหัวหน้าเรียกเข้ามาด่าอีกรอบเพราะก่อนหน้านี้ทาน่าเล่นหายหัวไปไหนไม่รู้การงานก็ไม่ทำเธอไม่มาทำงานทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะพยายามปรับปรุงตัวเองซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเขาจำเป็นต้องไล่เธอออกไปซะทาน่าพอรู้ว่าตัวเองกำลังโดนไล่ออกเธอเลยเขียนข้อความกลับไปว่าฉันต้องการจะไปจากที่นี่หัวหน้าคนนี้พอเห็นว่าทาน่าจะลาออกเขาก็ถามต่อว่าแล้วคุณมีแผนจะทำอะไรต่อทาน่าพอโดนถามเธอก็ส่ายหัวเพราะเธอยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำงานอะไรดีไอ้เจ้าหัวหน้าคนนี้มันก็ทำเสียงหวานถามไปอีกรอบว่าคุณอยากมาที่ห้องผมไหมล่ะทาน่าพอโดนถามแบบนี้เธอก็รู้ทันทีเดียวว่าหัวหน้ามันตั้งใจเซ็ตหยอเธอแน่ๆทาน่าจึงเงยหน้าขึ้นไปมองพร้อมกับยิ้มพยักหน้าตอบกลับไปฉากต่อมาเมื่อทั้งสองคนออกมาจากห้องปรากฏว่าเพื่อนๆของทาน่าก็กำลังดูชายหญิงคนหนึ่งที่พวกเขากำลังเล่นขี่ม้าอยู่ที่ตึกฝั่งตรงข้ามหัวหน้าพอเห็นมันก็หันมาหาทาน่าทาน่าเธอเองก็หันไปมองหน้าหัวหน้าเช่นเดียวกันเป็นสัญญาณบอกไปว่างานนี้ทั้งสองคนเตรียมบันเทิงกันได้เลยฉากต่อมาตัดไปยังคุณยายเก็บขยะคนหนึ่งปรากฏว่าคุณยายคนนี้ได้เก็บขยะของทาน่าขึ้นรถเข็นไปด้วยนี่ถ้าเกิดคุณยายเปิดขยะออกมาดูผมว่าหล่อนอาจตกใจจนช็อกไปเลยละมัง ฉากต่อมาแต่ไปยังเขตไชน่าทาวน์ทาน่าก็ได้แวะมาเดินเล่นที่นี่เพื่อมองหาชายชั่วที่คาดว่าชอบรังแกผู้หญิงแต่ครั้งนี้ทาน่าก็ไม่สามารถฆ่าใครได้เลยเพราะคนที่เจอดันเปิดประตูเข้าไปในตึกเสียก่อนทำให้ทาน่ายิงชายคนนี้ไม่ทันแล้วพอหาเหยื่อไม่ได้ทาน่าเลยแวะเข้ามาในลานเหล้าเพื่อนั่งฟังชายคนหนึ่งพูดบ่นถึงชีวิตสุดเฮงซวยของตัวเองผมก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเอาเป็นว่าชายคนนี้มันบ่นถึงเมียกับงานที่เขาทำอยู่ว่าทั้งสองอย่างมันห่วยแตกมากๆทาน่าเองก็เป็นผู้ฟังที่ดีเธอคอยพยักหน้าตอบรับอย่างเดียวไม่นานนักพอทั้งสองคนเดินออกไปจากร้านชายแปลกหน้าคนนี้ก็ได้เล่าเรื่องบางอย่างให้ทาน่าฟังโดยเรื่องต่อไปนี้ก็เหมือนว่าเขาเคยพยายามเข้าไปในบ้านของเมียเก่าแต่พอเขาเข้าไปไม่ได้ชายคนนี้จึงพังเข้าไปทางหน้าต่างแทนแต่พอเข้าไปแล้วเขากลับไม่เจอเมียของตัวเองชายคนนี้เลยโมโหฆ่าแมวของเมียทิ้งเอาซะเลยทาน่าพอรู้ว่าไอคนนี้เป็นคนชั่วฆ่าแมวเธอเลยชักปืนออกมายิงใส่มันไปหนึ่งนัดแต่ปืนมันดันยิงไม่ออกเพราะทาน่ายังไม่ได้ขึ้นนกแล้วด้วยเหตุนี้เองทำให้ทาน่าโดนแย่งปืนไปจนได้ชายคนนี้พอได้ปืนมาแล้วเขาก็ถามว่านี่คุณแกล้งผมงั้นหรอแต่พอชายคนนี้ก้มลงไปมองที่ปืนเขาก็รู้ทันทีเลยว่าเจ้าปืน.45กระบอกนี้มันคือปืนที่กำลังเป็นข่าวดังไปทั่วทั้งเมืองชายคนนี้รู้ทันทีเลยว่าทาน่าเธอเป็นฆาตกรที่คอยไล่ฆ่าผู้ชายชั่วๆแต่แทนที่ชายคนนี้มันจะใช้ปืนยิงทาน่าเขากลับขึ้นนกแล้วหันปากกระบอกปืนยิงใส่ตัวเองตายคงเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เขาเคยทำร้ายเมียและฆ่าแมวตัวนั้นมาก่อนฉากต่อมาแต่ไปยังตึกที่ทาน่าพักอาศัยอยู่ระหว่างทางเดินขึ้นไปบนห้องพักทาน่าเธอก็ได้ยินเสียงน้องหมาที่ตอนนี้มันกำลังเห่าออกมาจากห้องของคุณยายไอหมาตัวนี้มันคงอยากกินเนื้อของทาน่าอีกละมังแล้วด้วยเหตุนี้เองทำให้ทาน่าต้องเอาชิ้นส่วนศพไปซ่อนในตู้เก็บของจากนั้นเธอก็รีบเปิดหน้าต่างเพื่อหนีออกไปทางบันไดหนีไฟไม่นานนักพอคุณป้าเปิดประตูเข้ามาดูเธอก็หาตัวทาน่าไม่พบตั้งใจว่าจะมาขอเนื้อบดนั่นไปให้หมาอีกสักรอบส่วนน้องหมาของป้ามันก็ช่างซนวิ่งไปวิ่งมาจนโดนแจกันของทาน่าล้มทำให้คุณป้าต้องก้มเก็บแจกันพวกนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อนขณะเดียวกันด้านทาน่าเธอกับเพื่อนก็ต้องพากันมายืนฟังหัวหน้าที่เขาตั้งใจจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับบริษัทและในวันนั้นเองก็คือวันที่ทาน่าได้ตกลงนัดกับหัวหน้าเอาไว้ว่าพวกเธอทั้งสองจะไปเล่นขี่ม้าด้วยกันไม่นานนักเมื่อทาน่ากลับมาที่ห้องเธอก็เห็นแล้วว่าผมเช็ดเท้าของตัวเองนั้นมันมีคราบเปื้อนติดอยู่ทาน่ารีบไปเช็คห้องเก็บของก่อนเลยว่ายายป้าคนนั้นได้เปิดประตูเข้าไปดูหรือเปล่าปรากฏว่าหล่อนก็ไม่ได้เปิดประตูห้องเก็บของของเธอทาน่าจึงรีบเขียนจดหมายไปบอกคุณป้าว่าเธอขอพาหมาของป้าไปเดินเล่นหน่อยได้ไหม คุณป้าตอบตกลงเพราะนานมากแล้วเหมือนกันที่เธอไม่เคยพาน้องหมาออกไปจากบ้านเลยสักครั้งไม่นานนักพอทาน่าพาน้องหมาลงมาจากบ้านมันก็เดินว่อนไปทั่วทำให้ทาน่าต้องออกแรงลากมันเพื่อนำทางน้องหมาไปตามทางที่ตัวเองต้องการหลังจากฉุดกระชากรากถูอยู่สักพักทาน่าลากน้องหมามายิงทิ้งที่ริมชายฝั่งทะเลเธอโคตรรำคาญเสียงของมันบวกกับกลัวว่าสักวันจะมีคนรู้เรื่องศพในบ้านเพราะหมาตัวนี้ ฉากต่อมาเมื่อทาน่ากลับมาถึงบ้านของตัวเองเธอได้ซื้อชุดของซิสเตอร์มาใส่แล้วตอนนี้หล่อนก็กำลังทำท่าบ้าๆบอๆเหมือนกับว่ากำลังซ้อมยิงปืนอยู่หน้ากระจกดูทรงแล้วตอนนี้ทาน่าเธอคงใกล้จะเพี้ยนเต็มทีแล้วล่ะไม่นานนักเมื่อทาน่ามาถึงงานปาร์ตี้ปรากฏว่าก็มีคนอีกมากมายที่แต่งตัวสุดกว่าทาน่าเพราะทีมงานปาร์ตี้ในครั้งนี้คือการแต่งชุดคอสเพลย์เป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็นส่วนหัวหน้างานของทาน่าเขาได้แต่งชุดเป็นแดร็กคิวล่ามันคงตั้งใจจะมาดูดเลือดทาน่าอย่างแน่นอนวินาทีเดียวกันที่ห้องของทาน่าคุณป้าข้างบ้านได้แอบเข้ามาในห้องของเธอเพื่อค้นดูว่าหมาของเธออยู่ที่ไหนค้นไปค้นมาคุณป้าคนนี้ก็ได้เจอถุงดำใบหนึ่งอีป้ารีบเอาถุงดำมาเปิดออกดูทำให้เธอเจอกับศีรษะของใครบางคนที่ทางทาน่ายังคงเก็บมันเอาไว้เธอยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหนดีกลับมาที่ฝั่งของทาน่าเธอกับหัวหน้าก็ได้แอบขึ้นไปบนชั้นสองพอได้อยู่กันแค่สองคนไอหัวหน้ารายนี้ก็ไม่รอช้าทำการเปิดฉากใส่ทาน่าทันทีตัดกลับมายังด้านคุณป้ากันบ้างตอนนี้เธอได้แจ้งความกับตำรวจเรื่องศีรษะที่เจอในบ้านของทาน่ารวมไปถึงแจ้งความเรื่องหมาของตัวเองที่เธอคาดว่าทาน่าอาจฆ่าหมาของตัวเองไปแล้วกลับมาที่ด้านทาน่าระหว่างที่หัวหน้าของเธอกำลังมุดเข้าไปใต้กระโปรงเขาก็เจอปืนของทาน่าที่ซุกอยู่ตรงกระโปรงนั่นพอดีด้วยความตกใจไอ้ชั่วคนนี้มันก็ถอยหลังออกมาทาน่าพอโดนจับได้เธอก็ใช้ปืนลั่นไกยิงหัวหน้าของตัวเองจนเกิดเสียงดังพวกเพื่อนๆพอได้ยินเสียงก็ต่างพากันวิ่งขึ้นไปดูนั่นจึงทำให้คนที่วิ่งขึ้นไปเป็นคนแรกเขาโดนยิงตายทันทีแต่ละคนพอเห็นทาน่ายิงคนตายต่อหน้าพวกเขาก็พากันวิ่งแตกกระเจิงแต่คนที่ทาน่ายิงปืนใส่นั้นก็มีแค่พวกผู้ชายเธอเลือกยิงเฉพาะผู้ชายที่ไม่รักเมียของตัวเองเธอรู้ดีว่ามีใครบ้างเพราะทาน่าโดนผู้ชายเหล่านี้เข้ามาจีบตลอดส่วนด้านเพื่อนสาวของทาน่าพอเห็นว่าเพื่อนกำลังใช้ปืนยิงทุกคนไปเรื่อยเธอจึงหยิบมีดตัดเค้กแทงเข้าไปที่กลางร่างของทาน่าทาน่าพอโดนแทงเธอก็หันกลับมาตั้งใจว่าจะยิงสวนกลับไปแต่พอเห็นว่าเป็นเพื่อนรักของตัวเองทาน่ากลับลดปืนลงไม่กล้ายิงเพื่อนสาวได้ลงคอสุดท้ายแล้วทาน่าก็ไม่สามารถตามล้างแค้นไอ้ชั่วที่ใส่หน้ากากได้ส่วนชีวิตของเธอนั้นจะอยู่หรือว่าจะตายตัวของผมก็ไม่อาจทราบได้เลย แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง คุณป้าที่กำลังนั่งร้องไห้เสียใจกับการจากไปของน้องหมาเธอนั้น ปรากฏว่าน้องหมาของคุณป้าก็ได้วิ่งกลับมาที่บ้านของตัวเอง ที่แท้หมาตัวนี้มันก็ยังไม่ตาย ก็แน่ล่ะ ใครมันจะไปฆ่าสิ่งมีชีวิตแสนน่ารักแบบนี้ได้ลงคอ แล้วเรื่องราวของมิสซิส 45 ก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ